รีวิวเครื่องเล่นเทป CD วิทยุนะฮะตัวนี้ใช้งานได้เต็มระบบนะฮะโซนี่นะครับ โมเดล CFD E500 TV นะครับวิทยุ ถึงคลื่น108นะฮะในโหมดทีวีนะฮะ นี่ FM นะโหมดทีวีเนี่ยนะฮะ อันนี้โหมด AM นะฮะ
อะไรนะ ยาแผนปัจจุบันเขาก็ให้วิตามินมากินใช่ไหมซึ่งมันไม่ช่วยใช่ไหม
ตัวนี้สามารถอัดจากวิทยุลงเทปแล้วก็อัดจาก CD ลงเทปได้นะ
แล้วก็เราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาแล้วเพราะว่ายังไงต้องกายภาพ
ทดสอบอัดวิทยุนะฮะ
ที่โรงพยาบาลเป็นไปไม่ได้กว่าจะเดินออกจากบ้านทางหมดเวลาพอดีไปรอคิวต่างหากเพราะฉะนั้นเนี่ย
หูฟังเสียบออกปกตินะฮะ วิทยุเวลาจะอัดจากวิทยุนะกด
การนึกยังไงถึงมากินตัวสมุนไพรตัวนี้ครับ
REC นะฮะมันจะกระพริบนะครับ แล้วกดอีกรอบหนึ่งฮะ
อ๋อ
ถ้ามันไม่กระพริบไปว่ามัน record แล้วนะตอนนี้หมุนแล้วนะครับ
หนูกินมาได้ 20 แผงแล้วมันก็ดีขึ้น
นะฮะอันนี้อัดจากวิทยุนะฮะสามารถอัดจาก CD ลงเทปได้ด้วยเช่นกันนะครับ
เอาเดี๋ยวนะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ใช้เหมือนกันนี้เลยนะฮะระบบอัดจากเดี๋ยวจะลองให้ดูนะฮะ
เอาละทีนี้ผม เดี๋ยวนะผมจะถามอาจารย์
เดี๋ยวลองฟังดูกอหน้ากอหลังได้ปกตินะฮะแล้วกอมาซ้ายนะครับ
นายแพทย์ชุมพรนะครับว่า
แล้วเปิดโหมดเทปตัวนี้เทปนะฮะอันนี้วิทยุอันนี้ CD นะครับ
เอาเดี๋ยวนะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อันนี้ที่อัดเมื่อกี้นะฮะ อาจจะเอาวิทยุลงเทปนะฮะ อันนี้เปิดเทปอยู่นะ
เอาละทีนี้ผม
ฮะ
เดี๋ยวนะผมจะถาม
ระบบ CD นะฮะ CD รองรับ Audio Disc นะฮะไม่รองรับ MP3 นะฮะ CD อ่านเร็วนะฮะ แผ่นก๊อปแผ่นลายอ่านนะครับ ลองแท็กที่10นะฮะ นี่เพิ่มแสงได้นะครับตัวนี้เป็นไฟ220โวลต์บ้านเรานะครับมีสายไฟแถมให้นะสายไฟเส้นนี้เลยนะครับ CD นี้แผ่นถ้าแผ่นลายมากจะไม่ค่อยอ่านนะ อ่านเฉพาะแผ่นที่ดีๆหน่อยนะครับ อันนี้เป็นโหมด ของ CD นะครับพวก Replace ต่ออะไรโปรแกรมตั้งโปรแกรมนะฮะ ส่วนนี้เป็นพวก timer มี timer ในตัวมีถ่าน2ก้อนนะฮะอันนี้คือถ่านนาฬิกานะฮะช่องใส่ถ่านนาฬิกา2ก้อนนะครับ สายไฟตัวนี้เสียบไฟตรงบ้านเราได้เลยมีแถมให้นะเป็นไฟ220โวลต์บ้านเรานะครับ นะฮะ CD อ่าน แผ่นลายมากๆไม่อ่านนะครับตีไปว่าไม่อ่านทดสอบระบบอัดนะฮะ กด AC กระพริบนะฮะ ก็กดอีกทีหนึ่งนะฮะกดปุ่มนี้อีกทีหนึ่ง ถ้าไม่กระพริบไปว่ากำลังอัดจาก CD อยู่ตอนนี้ฮะวิทยุก็อัด เช่นกันนี่นะครับในใช้วิธีเดียวกันนะฮะ เสียงดีฮะตัวนี้นะครับ จะทดสอบฟังที่อัดนะฮะ กอมาทางซ้ายนะครับ แล้วกด play นะฮะ
เดี๋ยวนะผมจะถาม
นี่ที่อัดจาก CD เมื่อกี้นะครับ ต่อไปฟังระบบเทปนะครับ กด play นะฮะใช้ปุ่มเดียวกันกับ CD นะ
飲もうよ
เสียงไม่หย่อนไม่ยานนะ
俺と二人きり、誰に遠慮がいるものか、惚れたど。
นี่เพิ่มแสงนะ โอเคนะครับจบการรีวิวขอบคุณครับ